ไปเราจะไปสระว่ายน้ำกันนะคะ มารถนะลูกปะ โอเคโอเค เดี๋ยวรถมานะคะ เดี๋ยวรถจะมาเนาะ ไป ไปสระว่ายน้ำกันนะคะทุกคน เอามือเอามือสะดวกเอามือ โอเค มีนวดด้วย ไหนอะ โอเค โอ้ยแดดแดด เปรี้ยงป้าง อ๋อแม่ก็นึกว่ามันลมที่ไหนตรงนี้มันคอมแอร์นี่ ลมคอมแอร์เฟิบเฟิบ ชั้นไหนนะลูก ชั้นสอง โอเค ไป ไปเดินไปเลย เราไม่กินอาหารนะคะเราจะไปสระว่ายน้ำก่อน โอเคถึงแล้วทุกคน สระว่ายน้ำอ๋อพี่กำลังทำความสะอาดอยู่นะคะอุ้ยอากาศดีมาก ทุกคน อากาศฮีนใจสุดๆนะคะ เมื่อวานวิตาตอนเย็นมาว่ายน้ำตรงนี้แหละทุกคน ตอนเช้าก็น่าจะมีคนเล่นอยู่นะคะ ตรงนี้เป็นตรงนี้เป็นศูนย์อาหารนะคะทุกคนก็คืออาหารเช้าเนาะ นี่ตรงนี้ใครจะกินอาหารเช้าก็มาได้ โอเคถึงแล้วเราจะไปนั่งชิล สักแป๊บนึง พี่ก็ทำความสะอาด เราอยู่ห้องไหน เราอยู่ห้องนั้น พี่พี่พี่ เช้านี้ที่กทมนะคะ อากาศดีมากทุกคนตรงนี้ก็จะมีเครื่องบินบินผ่าน เมื่อวานตอนที่เราขึ้นไลฟ์เครื่องบินก็คือมาหลายลำนะคะ ประมาณนี้นะคะทุกคน ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะ สวัสดีค่ะ